อะไร
นะ
อะไร แรงเลย
เออไอ้นี่มันหาเงินนี่นะ
ไม่ได้ตกตกไปตัวเนาะตกตัวเนาะ ตกข้าวแต่เอาใส่ฝานะตักใส่ฝานะไว้
ลูกเปิดไม่ได้หรอกพี่มันเป็นสองคนน่ะ
จู
นานแล้วมันเล่าฟัง
ดึงตั้ม
กลุ่มนี่มันลาย
เอ๊ะ
เอะไร
เอ๊ะ เอ๊ะอะ
เออ
เอ๊ะเอ๊ะ อะ อะ อะเอ๊ะ โอ้ยโตเกียวโตเกียวโตเกียวต่ำโตเกียว เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เบรกจึ๊ก เบรกจึ๊กอ่ะ เบรกจึ๊ก เบรกจึ๊กอย่าตกเด้ออย่าตกเด้อ เบรกแล้วน้ำมันหมดแล้วจ้า เอ้ย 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 โอ้ยเกือบเนี้ย เกี่ยวขึ้นไหม ขึ้นไหมครับ ขึ้นนะครับ ตกไหมนี่ ตกไหมนี่
ตกมันแก้ว
ไม่ตกถ้าทางไม่ได้
เนี่ยมันทำไม มันกั้นหนูนั่น
หนูโตแล้วไงหนูก็ไม่ตกไง ถ้าเกิดหนูหมุนอย่างนี้หนูตกไหม
เอาแรงแรง เฮ้ยไม่เอาอย่างนั้น
มันจะหมุนขึ้นแล้วใจเย็นรอแป๊บนึง มันจะไปแล้ว จับดิมันจะไปแล้ว มันจะไปแล้ว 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 เอาละ
ขับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้
ขึ้นอีกไหมขึ้นอีกไหม
แล้ว
ถึงแล้วนะ
ลงบอกโอ้ย ถึงเลยเอาขึ้นไหมขึ้นอีกไหม
เอาอีกไหมครับ
ชุบ ลงไหม ลงตัวขึ้นมัน จับด้วยจับเหล็กด้วย
โอ้ย
จับเหล็กด้วยครับ
เดี๋ยว ยังไม่ไปตรงนู้นเหรอ
เอ้เจ้า เอ้
ไอ้ลังตุ่ม
ขึ้นเองแล้ว คิดใจแล้ว
ได้บ่เอา
เกียร์ลงตกนะ
สิมีข้ามาจับอันสบายได้บ่
เกียร์ลงนะ
ก็ได้บ่งูบ่งูตรงอันนี้ ไอ้ตาขึ้นสูงไหมเนี่ย
นี่อยู่นี่แล้ว
จะเอ๋
จ๊ะเอ๋ เห็นไหม
กว่าจะลงได้
กว่าจะลงไล่ รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้จะอยู่หนใด อัพ <laughs> พร้อมยัง พร้อมแล้วขึ้นไปเลยโย
ไปสิ
เอาขึ้น
นะ
เดี๋ยว
ใช่ไหม
ไป
เกียร์มาเกียร์ตามมา
ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย
โอ้ยหัวสักเลยนี่ใช่ใช่ใช่
หัวสัก หัวทิ่มกับลูกไม่หัวสัก ระวังนะ
โอ้ย ว่าจะลงได้ละ
เดี๋ยวมา
จะลง
อ่ะนั่งให้นั่งลงก่อนพ่อจะจับน้องก่อน
ให้หนูลง
โอ้ยไอ้ดีๆหัวอีกครับ เอาขาลงมาดีๆ
ไปไป
พร้อมยัง ให้น้องลงก่อนลูกเอามือขึ้นปล่อยมือ
ไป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 พ่อไปรับพี่ตาเลย
แล้วพี่ตาเลย
อะไรนะ รับใคร โอเค พอไปข้ามเป็นประโยคแล้ว
น้ำเป็นนี้ เก็บมา
ว้า ขาออกมาอะไรเร็ว โอ้ยพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว มานั่งนี่มามานั่งนี่มา